เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับพรุ่งนี้แล้วเพื่อนๆนะ สิบหก ตุลานะครับ มีอัปเดตนะฮะ ตัวละครใหม่ สอง ตัวแล้วก็อัปเดตอื่นๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าสกิลพี่คายแล้วก็อากิระเนี่ยเก่งนะครับ แล้วก็เทพขนาดไหนนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม อัปเดตนะฮะมาพรุ่งนี้วันที่ สิบหก ตุลานะครับ ก็เรียกว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีไปกว่านี้นะก็ต้องไปดูสกิลนี่แหละครับ แล้วก็อัปเดตนะตัวเกมเขาแจ้งไว้ว่าอัปเดตถึง สิบโมงเช้านะครับ แต่อาจจะมีคลาดเคลื่อนนะ เนื่องจากว่าเออเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อาจจะมีแบบเอออาจจะเกินไปนิดๆนะหรืออาจจะพอดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าคายนะนะฮะพี่คายนะเก่งขนาดไหนนะคายเนี่ยจะเป็นนะครับระดับตำนานนะเพื่อนๆนะซึ่งนะครับนี่เลยสกิลนะฮะโซ่ของพี่เขาเนี่ยอย่างโหดเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนเนาะนะครับคายเนี่ยเป็นนะครับอดีตสี่จักรพรรดินะก็อยู่พวกอดีตสี่จักรพรรดิก็จะมีแทโอยอนฮีคาม่าใช่ไหมนะฮะแล้วก็ประเภทจะเป็นสายโจมตีนะครับไปดูสกิลกันก่อนนะครับสกิลพื้นฐานเป็นการตีธรรมดาเนาะนะฮะเป็นเอ่อตีเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายเท่ากับหนึ่งร้อยของพลังโจมตีกายภาพหนึ่งครั้งนะครับเมื่อโจมตีพื้นฐานนะของตนเองทำงานสองครั้งจะโจมตีเพิ่มนะครับความเสียหายเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบของโจมตีกายภาพเนาะศัตรูเดี่ยวนะครับเนี่ย การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังนะครับเมื่อโจมตีจะขจัด buff หนึ่งผลเอ่อขจัด buff หนึ่งอันนะนะผลอัตราก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดอัพสกิลนะครับก็คือเพิ่มปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบจากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับต่อมาครับสกิลสี่ตัวนะครับเนาะสกิลโซ่เหล็กกดขี่นะเพื่อนๆนะก็คือการตีสี่เป้านะครับตีสี่คนเนาะสร้างความเสียหายเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกายภาพนะครับแล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายสองครั้งนะครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งโดนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ปริมาณความเสียหายเพิ่มสูงสุดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัดส่วน เอช พี นะครับของเป้าหมายที่เสียไปด้วยแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับปรับเป็น เอช พี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ไล่นะครับศัตรูเดี่ยวก็คือการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพนะครับถ้าอัพแล้วเนี่ยนะจาก หกสิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับของกายภาพจาก แปด เป็น สิบ ของเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เออถ้าทำ ซี หก นะครับไม่สนพลังป้องกันก็คือไม่สนเดฟด้วยนะครับโอ้ท่านี้เรียกว่าบังคับ ซี หก หรือเปล่านะนะครับถ้าถามถึงตรงนี้นะก็คือนะครับยิ่งตีแรงขึ้นนะเออนะครับอันนี้ก็คือแรงตามเลือดของศัตรูด้วยแล้วก็แรงตาม เอช พี ที่เสียไปด้วยก็พูดง่ายๆเลยนะว่าท่านี้ไม่ว่าศัตรูจะเลือดเยอะนะครับก็ตีแรงศัตรูเลือดน้อยลงก็โดนแรงอีกโอ้โหเรียกว่าเป็นสกิลที่แบบดีจัดเลยเพื่อนๆแล้ว ซี หก ดูเพื่อนๆดูดินะฮะ ซี หก นี่คือไม่สนพลังป้องกันครับน่าสนใจอะไรไหมเออน่าจะฟาร์มฝันร้ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะครับแล้วก็อีกสกิลนึงครับเป็นหลุมศพแห่งโซ่เนาะนะครับเป็นเรียกว่าสี่เป้าเหมือนกันนะครับขจัด buff สอง สองอันเนาะนะฮะ ส่งผลนี่คืออัตราหนึ่งร้อยเลยนะแล้วก็สร้างความเสียหายทะลุทะลวงนะครับเท่ากับเจ็ดสิบพลังเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพสองครั้งนะครับขจัด buff นี่คือขจัด buff ตามลำดับการปรับใช้นะครับไม่สามารถขจัดภูมิคุ้มกันความเสียหายหรือว่าความเสียหายไม่มีผลอำนาจทะลุทะลวงจะไม่สนนะครับภูมิคุ้มกันความเสียหายเนาะนะครับ เอ่อศัตรูเดียวนะฮะ การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังสร้างความเสียหายเท่ากับนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพนะครับ up skill เนาะนะครับความแรงเนี่ยนะครับ เอ่อเพิ่มเป็นจากเจ็ดสิบเป็นเก้าสิบนะครับของกายภาพนะครับแล้วก็ถ้า ซี หก นะครับไม่สนป้องกันอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่า ซี สอง ในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่บอกเลยว่า ถ้าเท่าที่อ่านมาดูเนี่ย ซี หก เนี่ยผมว่านะครับ พี วี พี ได้นะ พี วี พี ได้เลยแล้วก็ เอาไปฟาร์มได้เลยอ่ะต่อมาดู passive ครับ passive นี้ค่อนข้างยาวมากเพื่อนๆนะ passive นะครับในส่วนของตนเองก่อนนะในส่วนของตนเองเนี่ยเพิ่มอัตรา cri ตลอดเวลานะครับ แล้วก็นะครับเมื่อเริ่มโจมตีนะฮะเริ่มต่อสู้เนาะหากมีพันธมิตรสายโจมตีสามคนขึ้นไปก็คือ เป็นธาตุธาตุไฟครับสายโจมตีด้วยกันก็จะคล้ายๆกับมิวคีที่ต้องมีเวทสามคนนะครับอันนี้ก็คือเป็นสายโจมตีสามคนความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผลนะ แล้วก็นะครับถูกโจมตีสามครั้งก็คือต้องโดนโจมตีสามครั้งก่อนนะครับ เพิ่มอัตราครินะครับที่เพิ่มให้ตนเองยี่สิบเจ็ดฉะนั้นเนี่ยตนเองนะครับทำคริอยู่ที่หนึ่งร้อยลบยี่สิบเจ็ดจะอยู่ที่ เอ่อเจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสามนี่ก็เรียกว่าทำไม่ยากเนาะ ทำเจ็ดสิบอีกสามนี่ก็ใส่แหวนคีก็ได้เพื่อนๆนะครับทำฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า วิอาจจะมาเป็นตัวฟาร์มได้นะด้วย passive ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าไปสิบเอ็ดขีดสิบสองขีดหนึ่งอย่างเงี้ยสิบเอ็ดขีดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องลองทำ ซี หก ใครอยากดูผมทำ ซี หก ไหมพวกนี้ฝากกันคอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้า ไม่เหลือบาวาแรงเนี่ยผมจะจัดให้นะ <laughs> เพราะว่าแจกมาหนึ่งแล้วด้วยนะเดี๋ยวไปดูตู้ rate เป็นไงบ้างนะครับอ่าแล้วก็ความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลนะก็คือความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลต่อจำนวนครั้งนี้กำหนดนะครับฉะนั้นเนี่ยมองว่า พี วี พี ได้ดีนะครับและ เอาไปลงด่านได้นะครับเอาไปลงด่านใครที่ยังติดด่านใครที่ยังติดถอเนี่ยโอ้โหตรงนี้คือดีมากเลยนะสามใส่สายโจมตีไปสามตัวก็แทโอนะแทโอคังุระแทโอใครกัน แทโอคายแล้วก็พายก็ได้นะครับสายโจมตีได้หมดเลยเนี่ยสามตัวนะยืนให้ครบเนี่ยครับอ่าต่อมาครับผมนะศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับการเพ่งเล็ง ผู้ทรงพลังตลอดเวลาผู้โจมพลังโจมตีสูงสุดตอนนี้ถ้าเป็นใน arena เป็นใครอะส่วนใหญ่เป็นแทโอเนาะเพราะว่าโคเนี่ยมัน wind walk อยู่นะครับก็คือล่องหนอยู่นะฉะนั้นเนี่ยแทโอนี่เรียกว่าเป็นผู้ทรงพลังนะครับเล็งไว้ก่อนเลยนะเออนะครับโดยตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นเรียกว่าคู่ปรับกับแทโออยู่แล้วนะครับอ่ะการเพ่งเล็งของศัตรูนะคายจะเน้นนะครับตีเป้าหมายนั้นก่อนนะครับนอกจากนี้เนี่ย เมื่อใช้ skill นะครับโซ่กดขี่นะครับและหลุมศพเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายนี้ด้วยก็เรียกว่าถ้าเจอแทโอแล้วก็นะครับได้ออกก่อนนะโอ้แทโอโดนฮะ ผลนี้จะถูกกำหนดนะครับให้กับเป้าหมายเดียวในแต่ละรอบนะเพื่อนนะแล้วก็นะครับเป็นในเรื่องของศัตรูทั้งหมดนะเมื่อโจมตีนะครับทั้งหมดเนี่ยของตัวเองจะทำงานสองครั้งแล้วก็สร้างความเสียหายโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับเท่ากับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายหนึ่งครั้ง นะครับจำกัดความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ไล่นะครับก็เรียกว่า แรงนะฮะเนี่ยมันมีในเรื่องของโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยแล้วก็ไม่สนพลังป้องกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะในส่วนของ passive นะครับฉะนั้นใน passive เนี่ยถือว่าเด็ดมากเลยนะแล้วก็นะครับเรื่องของการอัพ skill นะถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill นี้นะครับ ในส่วนของการอัพ skill นะเพิ่มจำนวนนะครับนี่เพิ่มจำนวน จำนวนครั้งที่ ความเสียหายทั้งหมดนะไม่มีผลเป็นสี่ครั้งนะครับแล้วก็จากสามเป็นสี่อุ๊ยอันนี้น่าอัพมากนะครับเรียกว่าใครมีหินอยู่ต้องอัพนะครับ ความเสียหายไม่มีผลเนี่ยเท่ากับข้ามขีดขั้นสองจะเพิ่มเป็นสี่ครั้งเช่นกันนะครับอ่าอันนี้ขั้นสองก็เพิ่มเป็นสี่เหมือนกันแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะของ เอช พี เป้าหมายนะครับตอนแรกเท่าไหร่ เอ่อ เอช พี ยี่สิบสามเป็นสามสิบสองโหนี้น่าอัพมากนะครับแล้วก็ ซี สอง นะครับ ซี สอง เนี่ยหากผล เอช พี ของตนเองน้อยกว่าเจ็ดสิบนะครับความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผลนะครับถูกโจมตีสามครั้งเนาะการทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะครับเมื่อจัดวางสายโจมตีสามคนขึ้นไป ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ซี สอง ต้องมีนะครับถ้า ซี หก ได้จะดีมากนะครับอันนี้คือ skill ทั้งหมดของ พี่คายนะครับแต่เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะว่าพี่คายเนี่ยนะครับ ซี ศูนย์ ถึง ซี สอง เนี่ยการใช้งานจริงใน พี วี อี และ พี วี พี เป็นไงบ้างเนาะก่อนที่เราจะ ไปถึง ซี หก กันนะครับใครอยากดู ซี หก ฝากกัน กดไลค์ฝากกันกด คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตัวต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของอากิล่านะตัวนี้เป็นอัศวินใหม่นะครับเป็นระดับตำนานเช่นกันพรุ่งนี้ตำนานเข้าสองตัวนะครับเรียกว่า อืม นะฮะมากลางเดือนด้วยนะครับอ่ะไปดูอากิล่าทำอะไรได้บ้างเนาะอากิล่านะครับเป็นเรียกว่าระดับตำนานกลุ่มไนโคนะครับแล้วก็สายป้องกันเนาะ นะครับอ่ะไปดู skill กันก่อนนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill ตีธรรมดาเนาะนะสติ skill เดี่ยวนะศัตรูเดี่ยวนะสร้างความเสียหายเท่ากับห้าสิบพลังโจมตีของกายภาพนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของผู้ร่ายนะครับอัปเกรด skill ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นจากห้าสิบเป็นหกสิบนะครับของพลังโจมตีจากสิบสองเนี่ยเป็นสิบสี่นะของ เอช พี สูงสุดนะครับพันธมิตรที่มี เอช พี ต่ำสุดยกเว้นตนเองนะครับแล้วก็เพิ่มโล่เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของผู้ร่ายต่อเนื่องสอง turn นะครับอ่ะต่อมาเนาะต่อมาจะเป็น skill มรสุมอำมหิตนะครับอันนี้ตีหมู่เลยนะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของผู้ร่ายสองครั้งแล้วก็ลด turn death เป้าหมายหนึ่ง turn ในแต่ละครั้งการโจมตีอัตราหกสิบหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับติด death อยู่นะติด death อยู่ปกติ death มันจะต้องตีซ้ำถูกไหมหรือว่าสอง turn ตายถูกไหม เนี่ยถ้าเกิดว่าลด turn death นะครับแสดงว่าเป้าหมายที่โดนเอ่อ def death ปักอยู่นะนะครับจากสอง turn ตายเนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง turn ตายเลยนะครับอัตราหกสิบถือว่าดีมากแล้วก็ ลดอัตราจุดอ่อนนะครับเนาะอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn อันนี้คือดีจัดเลยนะเพื่อนๆนะนะครับ ลดจุดอ่อนหมายความว่ายังไงลดจุดอ่อนหมายถึงว่าเวลาทีมที่คุณเป็นทีมพวกทีมถึกอะครับ ทำบล็อกร้อยอะแล้วฝั่งตรงข้ามอะถ้าเกิดเขาตีจุดอ่อนใช่ไหมปกติถ้าตีธรรมดาเป็นขี้เป็นอะไรพวกนี้มันจะติดติดบล็อกถูกไหมแต่ถ้าเป็นมีจุดอ่อนนะครับมันก็จะตีเข้าเออแต่อันนี้เขาลดจุดอ่อนด้วยเพื่อนๆนะต่อเนื่องสาม turn นะครับทำให้เวลาที่คุณไป พี วี พี อ่ะคุณเจอตัวพวกที่แบบไทโอ ซี หกนะครับใส่เซตตีมังกรเป็นจุดอ่อนมาแทนที่มันจะเข้าแบบว่าเจ็บๆอย่างเงี้ยเออมันก็ลดนะครับมันก็จะแบบไม่เจ็บเท่าไหร่เนาะนะฮะอ่ะไปดูในเรื่องของอัตราจุดอ่อนอันนี้ลดไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ลด turn death คือลดระยะ เวลา debuff ของ death เนาะ การอัพ skill นะครับ เพิ่มนะ def เป็นเจ็ดสิบนะครับ ทีม def ยิ้มกริ่มเลยนะ นะครับ แล้วก็จุดอ่อนเนี่ยเพิ่มเป็นสามสิบนะครับ ก็ลดไปสามสิบเนาะอ่ะต่อมาครับผมนะเป็นเป้าสามคนนะครับ ตีอันนี้ตีทั้งหมดนะ แล้วก็ม่าน ม่านอันดำนะฮะอันดำมืดนะฮะอันนี้ตีสามคนนะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่นะครับ มีตีติด dead ด้วยเพื่อนๆ ก็คือถ้าใครนึกท่านี้ไม่ออกนะครับ อารมณ์เหมือนคริสอะคริสที่มันเป็นแบบปาดาบแบบซูอย่างนั้นนะนะฮะสามเป้านะฮะอันนี้ก็คือ dead ติด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn น็อกนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ dead คือได้รับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันทุก turn แล้วก็ตายทันทีนะใน turn สุดท้ายนะครับ เมื่อ dead ทับซ้อนกันสองครั้งจะตายทันทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของพันธมิตรนะครับเนาะ ลิงก์ต่อเนื่องสอง turn ก็คือลิงก์ได้รับความเสียหายจะแบ่งความเสียหายของพันธมิตรนะครับที่มีผลอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ก็เรียกว่าคล้ายๆกับลูดี้นะเออคล้ายๆกับแชร์ของลูดี้นะครับ ผลการอัพ skill นะครับเพิ่มได้เป็นสี่สิบนะแล้วก็ลิงก์อีกสิบลดลิงก์อีกสิบนะครับฉะนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ถ้าใครที่จะเล่นทีม death นะครับต้องมีน้องอากิล่านะครับอืมต้องมีน้องอากิล่านะนะครับเนี่ยอยู่ในทีมคุณไม่ต้องใส่ลูดี้ละเพราะว่ามีลิงก์นะต่อเนื่องกันสอง turn นะครับแล้วลิงก์เนี่ย เอ่อเรียกว่าถ้าอัพเนาะอัพ skill เนี่ยก็จะลดอัตราลิงก์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเนี่ย ในทีมของเรานะครับ สามารถมี นี่เลยครับอ่าอันนี้เราอ่าน skill ไม่หมดนะแต่แน่ๆเรามีอากิล่าทีม death นะครับมีน็อกมีคิดนะครับสามตัวแล้วนะ เอาลูดี้ออกไปนะลูดี้เราไม่ใช้แล้วเราจะใส่เป็นตัว heal ตัวหนึ่งนะครับตัว heal ตัวชุบก็ได้แล้วก็มีโรซี่นะฮะ โรซี่ที่มันเป็น โอ เจ็ด เค ครับใครที่บอกว่าไม่อยากได้โรซี่เลยโรซี่ไม่เก่งผมบอกเลย patch นี้นะครับอากิล่ามาเสริมไอโรซี่คุณเนี่ยเก่งเลย ถึงขึ้นนะโรซี่ถึงขึ้นแล้วก็แจก death คุณคิดดูดิมีทั้งโรซี่แจก death มีทั้งอากิล่ามีทั้งน็อกมีทั้ง คิดสี่ตัวนะฮะ ไต่หอไถด่าน Nightmare ที่มันเป็นด่านสิบสองขึ้นไปอ่ะเออนะครับไต่ได้สบายเลยนะผมว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลงทุนนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะฮะใครไม่มีก็ต้องเรียกว่าต้องจัดแล้วนะหรือว่าใครที่มีโรซี่ เอ่อโรซี่อยู่นะแล้วแบบ ไม่ผมอยากได้พายอะไรเงี้ยคุณดูนี้นะคุณต้องไปหาตัวนี้แล้วแหละนะครับเข้ามาทีมคุณเก่งเลยนะครับบอกเลยว่า โอ เจ็ด เค จะหมดคืนนี้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันหมดประมาณหกโมงนะครับเพราะว่าเกมมันอัพหกโมงถึงสิบโมงนะ คุณไปเปิดหาคุณไปเติมแพ็คนะ หรือว่าไปรีบไปจบสองร้อยก็ได้เออเดี๋ยวผมรีบไปจบสองร้อยกับผสมให้ครบสองร้อยคู่แล้วกันเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมาไหมเนาะนะครับ เก่ง คือเก่งขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้ ก็จะมีทั้งกายภาพที่เก่งนะแล้วก็จะมีในส่วนของทีม death ที่เก่งนะครับเพราะว่าเวทอะเมลคีมันเก่งอยู่แล้วเนาะอ่ะมาดูในเรื่องของ passive กันบ้างนะ passive คือลดต้านนะลดต้านผลตลอดเวลาด้วยโอ้โหลดต้านนะครับลดต้านนี่คือลดไปยี่สิบแปดเลยนะนะครับ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามมีร้อยหนึ่งเนี่ยก็ลดไปยี่สิบแปดนะประมาณนั้นนะมีแม่นนะครับก็จะหักล้างกันไปนะทำให้ติดยากขึ้นนะเวลาโดนสถานะนะครับ ตนเองนะครับหาก เอช พี ตนเองน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะฟื้นฟูเท่ากับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดของผู้ไล่เนาะคล้ายๆใครคล้ายๆกับเพตันนะฮะโอ้โหพี่นี่พี่คนเดียวนี่มีพี่ทั้งเพตันนะฮะไม่ใช่พี่ดิน้องน้องสาวนี่น้องมีทั้งเพตันมีทั้งเดทของคิดแล้วก็มีทั้งลูดี้เลยครับเนี่ยโอ้โหอย่างโหดทุกคน <laughs> นะฮะ แล้วก็อัพ skill นะครับเพิ่มต้านเนี่ยเป็นสามสิบสี่นะลดต้านเป็นสามสิบสี่จากยี่สิบแปดเป็นสามสิบสี่ก็เยอะนะร้อยลบสามสิบสี่ก็อยู่ที่หก อยู่ที่อะไรหกสิบหกเนาะถูกไหมหกสิบหกอืมนะฮะข้ามขั้นสองเนี่ยก็คือจำนวนการฮิวเนี่ยฟื้นสองครั้งนะครับต่อการต่อสู้ขั้นหกนะครับเมื่อศัตรูตายลด cooldown สิบวิโอ้โห คุณคิดดูดิเดสสี่ตัวทุกคนถ้ามีโรซี่อ่ะ ปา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 เข้าไปให้นะตีเข้าไปโอ้โหลด cooldown แล้วก็มีคนตายจากเดสขึ้นมานะครับอ่ะ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของคอนเทนต์ใหม่เนาะนะครับเนื้อหาลากมรสุมของ ที่ถูกสวรรค์ลบล้างนะครับเพิ่มเนื้อหากิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับเนาะให้สามารถเข้าเล่นได้ในช่วงเวลาระยะเวลาที่กำหนดนะครับ สามารถรับชมเรื่องราวของอัศวินใหม่ได้จากกิจกรรมเนื้อเรื่องนะเมื่อเคสเตทเนื้อเรื่องแล้วก็ท้าทายนะครับจะได้รับไอเทมการเงินนะจากกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ เพิ่มรางวัลผจญภัยนะเพิ่มคายลากิล่าลงในรายชื่ออัศวินตำนานนะครับซึ่งเป็นรางวัลผจญภัยด้วยก็คือสามารถถ้าใครที่ฟาร์มตั้งแต่ map เจ็ดขึ้นไปอ่ะเวลา drop อ่ะตัว drop อ่ะคุณมีโอกาสที่จะได้สองตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มใบเรียกนะฮะ นะฮะ ของฤทธิ์ปรารถนาผสมแบบสุ่มเนี่ยก็จะมีคางูระลงไปในเรียกทั่วไปแล้วก็ฤทธิ์ปรารถนาเพิ่มคายอากิล่าลงไปในสมุดภาพโปรไฟล์แบบสุ่มด้วยนะครับ อ่ะผสม สามถึงห้า ดาวเนาะใครจะผสมพรุ่งนี้ผสมวันนี้หยุดก่อน <laughs> รอก่อนนะรอก่อนรอคายกับอากิล่าเข้าไปก่อนนะแล้วก็เพิ่มคายกับอากิล่าลงในส่วนของใบเลือกนะครับอัศวินบางส่วนเนาะอันนี้ก็จะเป็นใบรายการนะครับใบเรียกใบเลือกนะครับอ่ะ แล้วก็จะมีเพิ่ม costume นะครับอ๋อแล้วพวกนี้มีอย่าลืม item code นะสามารถไปกรอกกันได้เนาะรับ คายกันนะครับ หนึ่งตัวฟรีนะฮะเดี๋ยวผมมาทิ้งไว้ให้รอบแล้วกัน costume จะมีเมลคีโค้ดซิมเวต้าครับรวมทั้งหมดสามตัวเนาะระยะซื้อก็คือหลังจากวันที่สิบก็คือหลังอัปเดตนะครับสิบหกอ่ะอันนี้จะเป็นเมลคีนะใครที่เล่นเมลคีบ่อยๆต้องมีนะแล้วก็จะมีโค้ดโค้ดน่ารักครับผม ระเบิดตุ้มตั้มเลยแล้วก็จะมีซินเวต้านะนะฮะซินเวต้านี่มีคนเล่นไหม เพิ่มรูปโปรไฟล์ด้วยเพื่อนๆนะแล้วก็ costume นะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่สงครามกิลมาแล้วใครรอคอนเทนต์นี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวไว้ผมมาทำให้นะเพิ่มสงครามกิลเนาะนะครับ พี วี พี สามนะฮะ สาม สามระหว่างกิลนะครับนี่ ก็จะมีการสร้างทีมการจัดวางการ จู่โจมแล้วก็การ ประมวลผลแล้วก็รางวัลเนาะเดี๋ยวนี้ผมมาอัปเดตให้นะเพื่อนๆนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางเวลาเนาะนะครับเดี๋ยวไว้มารีวิวอีกทีแล้วกันนะนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของแนะนำสินค้าเพิ่มสินค้ารีเลย์ อัปเดตทีไรก็ต้องมีนะเนี่ยใครนะครับอยากเติมแพ็คนะนะครับ หรือแพ็ครีเลย์ผจญภัย เรียก pick up สัตว์เลี้ยงอีกครั้งนะเออนะหลังการปรับปรุงเนาะนะครับก็เรียกว่า น่าสนใจมากๆนะครับอืมใครที่รออยู่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะบอกเลยว่า เอาหมดเลยไหมเออใครที่มีทีมเดสอะใครที่เล่นเดสอยู่ก็ต้องเนี่ยอากิล่าต้องมีนะครับหรือว่าใครที่เล่นกายภาพนะมีแถวโอมีอะไรพวกเนี้ย ใครก็ดีเนาะสรุปเอามาทั้งสองทีมเลยครับเพราะว่าเราต้องใช้ลงในส่วนของไนท์แมนทั้งสองตัวนะ วันนี้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะมีอัปเดตประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าใน live stream นะครับผมหรือในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ